มาดูไอ้เหี้ย ไอ้ป้องไอ้ป้องดูกูดูกู
กูหาหมวก
เอาไอ้เหี้ยเพื่อนเพื่อนเก็บไปละ
กูหาหมวกหนึ่งอยู่ ทำอะไรวะ
นี่ไงไอ้เหี้ยดูกูดูกู
เอ้ยอ้า
กูกดอยู่กูกดอยู่
ว กูเห็นตัวนั้นนะ
กระสุนมันร่องแป๊บนึง
เข้าแม่งเลยพี่กู ไอ้เหี้ยหาหมวกสองให้กูหน่อยขอไอ้หมวกหนึ่งขอร้องไอ้เหี้ยกูต้องใส่หมวกหนึ่งเว้ยมันกูเล่นไม่ออก
ต้องใส่หมวกหนึ่งได้เหรอวะ
เออมันเป็น skin หมวกเวลหนึ่ง
เออไม่งจะให้
Help!
โอ้ยเหี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยเนี่ย
ตายแล้วเฮ้ยเน็ตมาเหี้ย ไม่เป็นไรกูตายละอย่าออกมาอย่าออกมา
อืม แล้วกูหลบหลีกแทรกซึมไงเหี้ย
เฮ้ยแล้วมึงเก็บด้วย
Help!
โอ้ยเหี้ยมันปาเน็ตมาด้วยไอ้สัสเอ้ย
ไอ้เหี้ยมึงโดนสะเก็ดเน็ตนะกูจะบอกให้เมื่อกี้
เออกูโดนสะเก็ดเลยไอ้เหี้ย
แบบมึงรอดอยู่แล้วเว้ย แบบสะเก็ดแบบปลายๆเลยแบบปลายๆ
เออกูโดนหัวระเบิดอะที่มันเอาไว้ดึงสลักกระบองที่มัน
เอว เบอร์หนึ่งช่วยหน่อยเบอร์หนึ่งช่วยหน่อยเบอร์หนึ่งขอร้อง เบอร์หนึ่งช่วยหน่อย
เฮ้ยเบอร์หนึ่งกูมีปลา เฮ้ยเบอร์หนึ่งผมมีปลา
Head toward this point.
Help
It's safe here. Save me!
เบอร์หนึ่งช่วยหน่อยเบอร์หนึ่งขอร้องเบอร์หนึ่งขอร้องช่วยหน่อยสองคนเลยนะตรงเนี้ยสองชีวิตเลยนะ
โอ้โห thank you มากเพื่อน thank you โอ้โหคุณนี้จะไม่ลืม แต่อย่าล้มแล้วกัน
เฮ้ย แบบเมื่อกี้มึงแบบโดนแค่
อันนี้ปลา
Watch out!
สลักมันเฉยๆนะเหี้ย
ปลาปลาปลา
เพื่อนปลาคนหนึ่งก่อนแล้วก็ดึง
ปลา
เออปลาเปล่า <laughs> เพื่อนใจเย็นใจเย็น เพื่อนดึงก็เสร็จแล้วน่ะ มันมีสองคนเพื่อนปลาแบกตรงกลางเลยนะที่ไปไหนวะไอ้เหี้ย
สอดไส้ไปเลยอ่ะ ไม่อะไรเพื่อนคนเรา
เฮ้ยต้องแตะต้องแตะเลือดกูลดเลือดกูลดถ้ามึงต้องแตะต้องแตะเลือดกูลดไม่ได้ไม่ได้ต้องแตะต้องแตะเออต้องแตะเลือดมันลด
มีพลาดกันนะ แต่ละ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  เฮ้ยแม่งโอ้โห
ปลามันเลือดลดต่อ
นี่ไม่มียาเลยวะ มันดึงกันอยู่มันดึงอยู่ โอ้ยเชี่ย
เฮ้ย ที่กูกระตายสัตว์อยู่บนนี้คุยอะไรล่ะ
มันอยู่ไหนมันอยู่ข้างบนวะ
ไม่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ชั้นสอง
เฮ้ยเน็ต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  ใช่เน็ตเหรอ ชั้นสองฝั่งขวา
ขวาขวา
ขวาของข้างหน้านะ
มันดังฝั่งขวา ไม่รู้มันดังทั้งแต่ขวากูนี่
นั่นนั่นนั่น
ไปละเออเนี่ยเสียงตีนขึ้นถูกแล้วถูกแล้ว
โดนโดนโดนขึ้นแล้ว
เดี๋ยวกูลอยมัน เดี๋ยวกูลอยมันกำลังขึ้นละเดี๋ยวกูจะลอยมัน
น้อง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 
เอาตายเฮีย
โอ้โห
หมดยังอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยมันเหลือตัวเดียวหมดแล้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 ว
มันอุ้ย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 มีบัตรเหลืออันนึงกูเก็บเลยไอ้น้อง
มีแต่ตี้แล้ว ไอ้เฮียกูไม่ได้ คุย
กูเก็บเลย <laughs> จังหวะนี้
ไอ้เฮียแล้วใครเก็บP90โดยที่เหลือลูกมันไว้100 กว่านัดวะเนี่ยมึงเป็นเฮียอะไรเนี่ยฮะ
กระเป๋ามันเต็มแล้วเหรอ
กวนตีนละ อันนี้กวนตีนละแม่งเก็บลูกP90ไปแม่งเหลือลูกไว้100นัด
เฮ้ยบ้องอยู่ไหนวะ บ้องมานี่ดิอยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ย
นี่ไงเฮียกูมีประโยชน์
สวย
เฮ้ย
ตอนนี้กู
ไม่มีศพข้างล่างอยู่ตัวหนึ่งนี่หว่าอยู่ไหนวะ
เฮียให้กูอยากได้หมวก
ตัวนี้แน่เลย
เออที่ยิงไว้อะ
อ๋อตัวนี้อ๋อไม่มีกระสุนไม่มีกระสุนแล้วผีกระสุนมันหายไปไหนวะ
เฮ้ยเฮียได้แล้ว ดีแล้วกูได้แล้ว
อยู่ที่มึงเหรอโอเคโอเค
กูไม่เปลี่ยนนะกูไม่ใส่หมวก3เลยกูใส่หมวก1ทั้งเกมอะมาดิ
กูนึกว่ามึงพูดถึงผีกระสุนไอ้เหี้ยไม่ใช่ ของมาเสียใจเลย
เก็บลิซ่ามาเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงผีกระสุนเล่นไหมว่อง
I got supplies.
เฮ้ยเล่นดิเล่นดิ เฮ้ยลูกมันจะหมดหรอวะเนี่ย
ก็ตะกี้มันมี100 กว่าไม่ใช่เหรอ ในศพนี้ก็โอ้
กูเอาไปโยนทิ้งไว้ตรงไหนไม่รู้
100 กว่าเหมือนกัน มันไม่ได้ยิงเลยโง่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมัน อันนี้เราที่วิ่งออกมายิงหน้าเราเมื่อกี้เนี่ย
เออใช่ใช่
แล้วก็หายไปเลย
แล้วก็หายไปเลย
เหี้ยมัน แม่งมันไม่มันจะเก็บหมวก2เองครับคุยเลยวะ
อุ้ยแต่ไอ้นี่ชุดเหลืองกูชอบชุดเหลืองมาเลย
เฮ้ย เปลี่ยนยังไงอะกดปิดอัตโนมัติยังไงวะกูไม่อยากให้มันเก็บวะ
เหลืองเลย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ย
หน้าบ้านอ่ะ บ้านนี้มีบ้านนี้มี
Watch out!
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยบอทไอ้สัส บอท
บอดบ้าอะไรล่ะ
ไอ้ข้างบนเนี่ยบอท
บอดก็เหี้ยแล้วไม่ใช่บอดไอ้ชาติ
มันคือบอทไอ้เหี้ยมันคือบอทชัดๆบอทโว้ย
นิ่งขนาดนั้นไม่ใช่ ชื่อมันบอดตรงไหนเนี่ย
บอทดิมันโคตรบอทเลยเนี่ยดูดิดูการกระทำมันดิ
บอดมี skin กระเป๋าด้วยเหรอ
มีหมดแล้วเดี๋ยวนี้บอทสมัยนี้แม่งมีราคา
ทำไมยังมีเสียงคานอยู่ข้างบนอยู่วะ
ขึ้นไปซ้ำมาอีกตัวหนึ่ง ให้มันนอนเล่น เฮียความช่างแม่งต้องขี่รถเครื่องจริงๆ ทำไมมันไม่มี ว่าเดี๋ยวมันต้องมี skin เวฟไว้จริงๆนะทำไมเกมไม่ไป collab วะ
ถ้ามันยิงมาแล้วเรายิงสวนไม่ได้เลยนะเว้ย
เฮ้ยนี่ไง ต้องแต่งสีต้องจี๊ดจ๊าด กูแม่งโคตรฟอร์มช่างอะ เชี่ยไม่ไหวละถ้ามันได้ เดี๋ยวผมต้องเป็นมือที่สามแบบเด็กช่างต้องหมาต้องรอบกัด ฟอร์มช่างต้องรอบกัด เฮ้ยมันวิ่งอยู่ กี่ตัวน่ะ
อุ้ยอุ้ย
มันเห็นละ
Help!
อุ้ยอุ้ยแม่นด้วยไอ้บ้องแม่นด้วย ไอ้บ้อง เฮ้ยมันขึ้นมาเลย
ครับ ย้ายจุด
มาย้ายแล้วบ้อง
ต้องย้ายเลยวะฟอร์มช่างต้องหาที่ที่ตัวเองเล่นดีๆที่สุด
โอ้ย โอ้โหแล้วแม่นด้วยไอ้สัตว์
แม่งไม่น่าไปหาเรื่องมันเลยเฮ้ย
ไอ้ตีที่มีพาวนินหนีเฮ้ย
กูเห็นนะเดี๋ยวกูไม่พูดถึงไอ้ซ้ำเพราะเดี๋ยวมึงจะพูดไง
ไอ้เหี้ยมันปืนดีนะเว้ย
เดี๋ยวมึงจะบอกว่าไอ้ที่เอามาให้กูหน่อยเงี้ยกูว่าแบบต้องการไว้ก่อนโดยการดักทางโดยการไม่พูดที่อะไรอย่างเกี่ยวกับปืนเฮียนี่ปืนเม็ดถั่ว ปืนเม็ดถั่วคือเป็นเม็ดถั่วเว้ยแล้ว นี่ว่าไงเชี่ยเนี่ยยิงมึงอะ
เออไอ้นั่นแหละไอ้นั่นแหละ
โอ้ยยาน้ำก็ไม่มีเฮ้ยจนชิบหาย ฟอร์มช่างก็ต้องริชหน่อยดิวะฟอร์มช่างมันจะจนได้ไงวะไอ้เหี้ย
กูมียาน้ำให้มึง
ฟอร์มช่างเป็นคน
สองอัน
กูเก็บปลาไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน
ไม่เอายามาให้กูไว้สักตัวบ้างเผื่อมึงล้มกูจะได้ปาให้มึงไง
กูมีอันเดียว
ตะกี้กูมีสามอันนี่
กูไม่ได้ลงไปค้นศพมึงด้วยซ้ำอะ
Marked a location.
ใช่มาร์กเลยวะเฮ้ยโคนบ้อง
เฮ้ยไอ้เหี้ย เพื่อนโดนแล้วไอ้สัสกูแม่งกำลังฟาร์มของอยู่แป๊บนึง
เฮ้ย
เก็บเสียงด้วยนี่ว่ะ
เพื่อนเอาเรื่องเชี่ยเพื่อนอย่างเก่งอ่ะ
เดวิลบอย
ไอสัตว์ก็ได้ยินเสียงแล้วกูตกใจ
แต่ว่าไอ้เหี้ยพวกนั้นตีเต็มให้เหรอใช่ไหม
นะ ใช่มันตีเต็ม
ต้องข้ามฝั่งไหมวะเอาเรือไปไหมหรือว่าเราจะข้ามถนนกูว่าขี่รถข้ามสะพานนี้แม่งเหมือนเอาชีวิตไปทิ้ง
เฮ้ยบ้องเรือเป็ดขับรถมาบ้องเรือเป็ดขับรถมา15
ไปเรือเก็บนะ มาดิ หัวลั่นเลยวะ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ไปไหนละ กูโดน
Watch out!
หลังหินแล้วหลังหินแล้ว
เคาะ ไม่ปีนดีๆวะถ้าเรายิงได้ของได้เต็มตัวเลยดิ เจอละ เฮ้ย ไม่ใช่มันอยู่กลางน้ำนู่นไอ้เหี้ยนู่นเกาะกันเต็มเลยนะเกาะเต็มเลย
ไม่อันนั้นตี้มันมีเนี่ย มึงเห็นเรือไหมเนี่ยตรงนี้เนี่ย
Watch out!
มึงเห็นไหมเนี่ยเกาะกันเต็มเขาเลยเนี่ยเห็นไหม
เออมันมีตรงนั้นด้วยมันมีตัวที่ขับนี้มาด้วย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยกันหน่อยดิ
Watch out!
มันอยู่เต็มเขาเลยอะ
มัน
มันอยู่ตรงนี้ก่อนอะ
กูไม่ได้โกหกนะเว้ย
ตัวหนึ่งอะมาช่วยหน่อย
น่ะมันโค้อยู่น่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่ กูเคาะหัวเพื่อนมันแตกตัวหนึ่งแล้ว
Watch out!
เฮ้ยมันจะออกมันจะออก เหี้ยมันเคาะกูไอ้สัตว์กลัวไม่ได้
เจ็บไปดิ อุ้ย
เฮ้ยอะไรวะทำไมกูได้เสียงปืนนอกวง
อุ้ยไอ้เชี่ยมยิงกู
ไอ้เหี้ยแม่งน้ำแข็งโดนผิดอีก
เอาเนียนเลยเฮีย
เอ้ยมันคุณภาพหรือมันทิ้งกันเนี่ย เหี้ยเราต้องเข้าวงไอ้สัตว์เอ้ย ปล่อยมันอยู่ตรงนั้นกันแหละไปกลางทะเลน่ะมันไปเล่นบ้าอะไรกันก็ไม่รู้เฮ้ยมันโอ้ยมันขีด
เฮ้ยเฮ้ยสะเทือนน้ำสะเทือนบก
แล้วนอนออกว่ะมันขีด
มาได้แล้ว
Marked a location.
เอากูแอบก่อนเลยเฮีย
หาวิธีเข้าวงก่อนไป ไปเพื่อนเข้าวงไหม ต้องเข้าดิว่าไม่เข้าได้ไงไปนั่งรถฟรีไป
เฮ้ยไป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 
ไอ้เหี้ย ข้ามสะพานนี่อะไรกันก่อน คุณนึกว่าแรงคอนไอ้เหี้ย
โดนแน่เฮียเราโดนดักแน่บ้อง
โอ้เอาอย่างกระตุกเลยเฮ้ย โดนดักแน่เลยว่ะ
จริงไอ้เฮีย
ไม่ต้องเข้าไปสุดเด้อเราก็อยู่ประมาณเนี้ย โอ้อยู่บนสะพานโดนยิงแน่เลยว่ะ
เฮ้ยกลัวตรงนี้ location ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ยิงมันแม่งเลยเนี่ย
น้ำเสียงมันอยู่ใต้ตีแล้วอ่ะมันอยู่ด้านขวามันกำลังขึ้นเขาไอ้
เอาไงมึงจะไปไหนอ่ะ
เหี้ย
Watch out! Watch out!
เนี่ยระวังตรงนี้ฟรีนะเว้ย
เนี่ยตรงนี้มันฟรีเนี่ยบนนี้เนี่ย
ที่มันไปไหนไม่ได้แล้วมึงจะขับเข้าไปจริงเหรอมึงจะขับไปอยู่ไหนโดดลงใต้สะพานดีกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยซ้ายเคาะมาเนี่ยมึงได้ยินไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเสียงสวรรค์น่ะ
กระโดดเอาโดดใต้สะพานไหมอ่ะอยู่ใต้สะพานแม่งไม่โดนยิงนะเว้ย กูลงแม่ง
Watch out!
เฮ้ยกูว่าอยู่บนเขาได้นะ
มันขับ มันเขาไหนก่อนมันมีอีกตีนั้นไปเฝ้าอยู่แล้ว มันไปเฝ้าได้ไง เฮ้ยกล่องยาเฮีย อุ้ยเฮียขอยาเต็มเลยสวย
อุ้ยอุ้ยไอ้เชี่ยมันยิงกูมันยิงกู
เฮ้ยหลังมาเหรอวะ
กูไปก่อนแล้วไอ้เหี้ยลาก่อน
Watch out!
เฮ้ยเฮีย แม่ง
Watch out!
อยู่หลังหินนี่ก้อนตัวหนึ่ง ร้อยมันโดนยิงเฮียมันโดนยิงมันโดนยิง ไปโดนตีนอกวงยิงไอ้เหี้ย
ลองข้างบนเขายิงนะว่า
Watch out!
เราไม่รู้ว่ามันมีไหม
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวกู
เฮ้ยรถถังมารถถังมา
มีตัวมา
นี่ไงที่มันยิงกูเฮีย
เรียบร้อย เรียบร้อยไอ้เหี้ย นี่ไงนี่ไงโดนนอกวงตายนอกวงตายเหี้ย เฮ้ยตัวหนึ่งมันอยู่ตัวหนึ่งมันอยู่นี่นี่นี่ มันอยู่มันอยู่มันอยู่ เฮ้ยยิงมันดิยิงมันดิ
ไหนวะ
Help! Watch out!
ไอสัตว์มันมีสองตัว มันโดดลงมาแล้ว
กูโดนล้อมแล้วไอ้เหี้ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนล็อกหน่อย
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
เพื่อนตรงนี้ด้วยเพื่อนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
เพื่อน โอ้กูโดนเท้าทีมทับเออ
Help!